ไปได้แล้วมั้ง เจ็บกกลิ้นไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ พบกับผม Ton mee channel นะครับ วันนี้เรามีเมนูพิเศษมา รู้กันไหมครับว่านี่คือห่ออะไรครับ สำหรับห่อนี้ก็คือห่อถั่วเน่านะครับ หรือว่าถั่วเหลือง อันนี้ที่เขาเรียกว่าถั่วเน่าซานะครับ หรือว่าถั่วเหลืองที่เขาเอาไปหมักนะครับ นี่ได้ที่แล้ว วันนี้เราจะมายำนะครับ ยำถั่วเน่าซา นี่มาดูกัน โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก นี่นะครับ อันนี้ ถ้าภาษาไทใหญ่เขาก็จะเรียกกันว่าเม็ดถั่วเน่าซานะครับ นี่ อันนี้เราจะมายำกินกันนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีพริก หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศนะครับ ที่ขาดไปก็คือตะไคร้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาตะไคร้มาก่อน เอาละครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราซอยหอมแดง ซอยหอมแดง ซอยมะเขือเทศอะไรไว้นะครับ ขาตั้งกล้องเราไม่ดีแล้วนะครับ ขาตั้งกล้องเราเสียนะครับ ก็เลยต้องใช้แบบง่ายๆ บ้านๆ อะไรใกล้มือก็เอาอันนั้นไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอาถังมารองนะครับ เป็นที่ไว้มือถือเรา ก็เสียวๆ ตกเหมือนกันนะครับ กับข้าวน้อยเราก็ต้องหัดทำทุกวันนะครับ ดูอย่างเดียวก็ทำไม่เป็นนะครับ มันต้องหัดลงมือทำด้วยนะครับ ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ทีนี้ก็หั่นมะเขือเทศนะครับ หั่นครึ่ง ผ่า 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 นี่ เอาละครับ มะเขือเทศเสร็จแล้วนะครับ หอมแดงรู้สึกว่ายังน้อยอยู่นะครับ ใส่อีกสักครึ่งดูก่อน ยะ จากนั้นนะครับ ซอยตะไคร้นะครับ เมนูนี้ ยำเมนูนี้จะใส่ตะไคร้นะครับ เฮ้ย เกือบตกเลย มือถือเรา จะว่าไปผมลืมอะไรหลายอย่างเลยนะครับ เราต้องใส่ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย ผักชีฝรั่ง แล้วก็มีผักไผ่กับสะระแหน่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ก่อน เดี๋ยวไปหาครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ ผักชีฝรั่งกับสะระแหน่นะครับ ตอนนี้เราเอาต้นหอมใส่นะครับ ส่วนสะระแหน่กับผักชีนี่เราใส่ทีหลังนะครับ แต่เราซอยไว้ก่อนได้นะครับ เราต้องซอยพริกก่อนตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ ที่ไว้กล้องเราก็อย่างเจ๋ง เลียนแบบได้นะครับ ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ แค่ทำแบบผม ตอนนี้ช่องเราไม่มีงบนะครับ เราก็ต้นทุนต่ำ มียังไงใช้อย่างนั้นไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ช่องดังช่องใหญ่อะไร เรายังไม่ได้ตังอะไรจาก YouTube อย่างคนอื่นเขานะครับ มีแค่ไหนเราใช้แค่นั้นไปก่อน นี่นะครับ เสร็จแล้วตะไคร้ ใส่เข้าไป จากนั้นก็พริกนะครับ พริกขี้หนู พริกนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ว่าเราชอบเผ็ดไม่เผ็ดยังไง เราใส่ตามใจชอบนะครับ อันนี้ไม่ตายตัวนะครับ สูตรนี้ แต่ละคนก็อาจจะทำไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ บางคนใส่อันนั้นอันนี้ มันอย่างว่าครับ อาหารแล้วแต่ครับ เราชอบแบบไหน เราก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับ แต่อันนี้คือผมจะทำแบบหลักๆ ไว้ก่อนเลย ตามสูตรตามอะไรที่เคยกินตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ทำกันมากันอย่างนี้ตลอดนะครับ โทรศัพท์ถึงกับสั่น พริกนี่ผมจะไม่จับนะครับ ผมจะเขี่ยๆ ลงกะละมังเอา อุ๊ย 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 โดนกล่องนะครับ เกือบร่วงเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็แค่จะซอยผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีฝรั่งกับสะระแหน่นะครับ หาเอาเฉพาะที่มันไม่แก่มากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บ เมื่อกี้นี้ยายเก็บให้ ได้อันแก่มา สงสัยเหมือนคนเก็บนะครับ <laughs> อันนี้หยอกเล่น หยอกเล่นนะครับ อย่าไปซีเรียส อย่าไปดราม่ากัน เอา เก็บไป ใครใส่ก็เก็บไป
ၵမ်လၢင်ႉမူတ်းၵၼ်ၼႃႇ။
လုၵ်ႈလၢင်ႉမႃးဝႃႈ။ သႂ်ႇၸွမ်းမၼ်းၼၼ်ႉ ၽိူဝ်ႇသႂ်ႇဝႃႈ ၽႅင် ၵေႃႈဢဝ်မႃးလႄႈ။ မိုဝ်းထိုဝ်မႄႈပဵၼ် ပိုတ်ႇလႄႈ တိုၼ်းႁၼ်တႃ။ นี่ อันนี้ก็เอาแค่พอได้กลิ่นครับ โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง หอมเชียวนะครับ สำหรับสะระแหน่ สะระแหน่ <laughs> พูดผิด สะระแหน่นะครับ ก็มีหลายเมนูนะครับ ที่ใส่เข้าไปด้วย เดี๋ยวว่างๆ ผมจะทำให้กิน เอ้ย ไม่ใช่ทำให้กินสิ ทำให้ดูนะครับ แล้วนำไปปฏิบัติตาม วันนี้ผมมาหายายนะครับ ผมมาเปิดตู้เย็น จ๊ะเอ๋พอดี ผมก็เลยถามยายว่าจะกินไหม เดี๋ยวจะทำให้กิน นี่ ครับผม ทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ต้องหั่น หั่นประมาณให้มันหอมนะครับ ต้องเล็ก ไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่ นี่ เป็นไงครับทีนี้ เอ้ย น่ากินซะไม่มี ครับ ทีนี้เราก็นำถั่วเน่านะครับ ใส่ลงไปเลย เอ้ย ไม่มีคนถ่าย ไม่มีอะไรนี่ก็ลำบากนะ เดี๋ยวขอพักคลิปแป๊บ เอาละครับ ใส่แล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องปรุงนะครับ จะมีชูรส แล้วเกลือ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ พาม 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 น้ำมันนะครับ จนบางคนเขาก็ทักนะครับ โอ้โห ยำไทใหญ่ซะส่วนใหญ่นะครับ จะมีแต่ใส่น้ำมันนะครับ นี่คือเป็นส่วนใหญ่เลยครับ อันนี้คือผงนัวนะครับ หรือที่เรียกว่าผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ เกลือนี้ใส่นิดเดียวก่อนนะครับ จากนั้นนี่ ตามด้วยน้ำมัน โอ้ รู้สึกว่าแขนเราจะใหญ่ บังสมิดเลย นี่นะครับ น้ำมันใส่ลงไป จากนั้นมนุษย์เลยครับ คนครับ คน แหม มุกเราก็มาละครับ นี่ ยายมาละ อย่าถ่าย เอ้ย มีอย่าถ่ายด้วย สวยอะ ဢီႈသင်ဢေႃႈ။ ဢမ်ႇထၢႆႇလေႃႇ ဢႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၸိမ်းတူၺ်းႁႃႉ။ ယၢႆးပိူၼ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈၵၢၼ်ႉၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၵွင်ႈၵၼ်ၼႃႇၼႆႉ လီဢၢႆပိူၼ်ႈ။ ၵမ်းထႅင်ႈမီး ဢႃႈ သႂ်ႇဢီႈၼႄၵေႇၼႃႇၼၼ်ႉ။
ၵေႇ မၼ်းလၢႆလၢႆမႃးၼႆႉ။
ၸိမ်းတူၺ်းၸွမ်းႁႃႉ။
ၸိမ်းဢႃႈ။
သမ်ႇမၽႃႉၼႃႇ။ သမ်ႇမၽႃႉႁႃႉ ပိူၼ်ႈသႂ်ႇႁႃႉ။
သႂ်ႇဢိတ်း ဢဝ်မႃး။
ဢဝ်မႃးၽႃႉ ဢႃႈ။ อ๋อ นะครับ สูตรยายนี่จะใส่มะนาวด้วยนะครับ กำไก่ใส่ก็แล้ว จิ้มได้ก่อนนะ
จิ้ม
ฮะ เอา เนี่ยครับ
หวานก็หวานเลย
ลูกตีหื้อหัว แม่ปี้เจอกิ๋นหื้ออื้มหัวเนี่ย ลูกเสือแจ้งอ่ะ เจ้าอ่อนมาจิ้มมา
เจ้าคำน้อย
แบ่งหรอก แล้วน่ะ เนี่ยจ้ะ รสดีเนี่ย เอามาเลย เอามาใส่เลย หนุ่มได้เอามาใส่อ๋อง รสดี บ่ได้ใส่ไหน ใส่เกลือชูรสได้อ๋อง ปะ <laughs> น้ำอ่ะ แต่
หวานใช่ไหม หวานจ้ะ อร่อยจริงๆ
หวานจ้า อร่อยจริงๆ หวานจ้าแปลว่าอร่อยจริงๆ นะฮะ
อร่อยจริงๆ
เผื่อใครไม่รู้ อ้าว เสร็จเรียบร้อย
มากินกัน
น่ากินเลยนะครับ กลิ่นนี้ไม่อยากจะพูดถึง หอมหวนยวนใจ ครับ สำหรับคลิปการทำถั่วเน่าซานะครับ ยำถั่วเน่าซานะครับ หรือว่าถั่วเหลืองที่เอาไปหมักนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Ton mee channel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ